Mission to The Moon Podcast
ทะยานคิดแบบสตาร์ทอัพทำอย่าง เอส เอ็ม อี มีระบบแบบมหาชนกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับคุณแม่นะครับเลี้ยงลูกสองคนนะครับด้วยตัวคนเดียวนะครับในภาพนี้ครับแดเนียล คาเบรราครับวันหนึ่งเนี่ยครับบ้านก็ไฟไหม้ครับไม่มีที่อยู่ครับก็ต้องมาใช้แสงของร้านแมคโดนัลล์ครับในการนั่งทำการบ้านของตัวเองนะครับโอกาสในการศึกษาอาจจะถูก define อาจจะถูกกำหนดมาตั้งแต่สถานที่ที่คุณเกิดนะครับยังมีเด็กอีกจำนวนมากครับที่อาจจะลำบากกว่าแดเนียล คาเบรราด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะมีรูปไวรัลแบบนี้นะครับที่จะทำให้ผู้คนหรือพวกเราเนี่ยได้มีโอกาสที่จะไปช่วยเหลือนะครับ สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีนะครับ หนึ่งภาพเล่าเรื่องวันนี้นะครับผมอยากจะชวนทุกคน ให้มองถึงเทคโนโลยีในวันนี้นะครับ เทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่ามันพัฒนาไปอย่างรวดเร็วมากนะครับแล้วก็ ถ้าใช้ในทางที่ดีนะฮะก็จะมีประโยชน์ค่อนข้างมากถ้าใช้ในทางที่ไม่ดีนะฮะก็จะมีผลเสียตามมาค่อนข้างมากนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในซีกโลกหนึ่งนะครับอาจจะถูกรับรู้ในอีกซีกในอีกซีกโลกหนึ่งได้อย่างชั่วเสี้ยววินาทีนะครับและแน่นอนว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบางแห่งนะฮะ และถ้ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นเรื่องที่น่าที่จะให้ความช่วยเหลือเป็นเรื่องที่น่าติดตามก็จะถูกแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็อาจจะสร้างความช่วยเหลือที่ สามารถพลิกชีวิตของคนคนหนึ่งนะฮะจากเดิมที่อยู่ในสภาวะที่ไม่มีทางเลือกแล้วก็ตีบตันมากๆให้สามารถที่จะก้าวเข้าสู่แสงสว่างนะครับแล้วก็ทำให้ชีวิตเนี่ยสามารถที่จะมีทางเลือกได้มากขึ้นนะครับหนึ่งภาพเล่าเรื่องวันนี้ครับผมเลยอยากจะพามาดูภาพภาพหนึ่งนะฮะเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรานี่เองนะครับคือประเทศฟิลิปปินส์นะครับที่เมืองที่เกาะเซบูนะครับ ในภาพนี้ก็เป็นเด็กคนหนึ่งครับนั่งอยู่ข้างทางแล้วก็คือคงนั่งทำการบ้านหรือทบทวน ตำราเรียนของตัวเองอยู่นะครับแต่ถ้ามองลึกลงไปนะครับเรื่องราวของภาพภาพนี้ครับเด็กน้อยคนนี้ครับชื่อแดเนียล คาเบรานะครับ เป็นเด็ก ชั้นประถมสามนะครับ ที่บ้านนะครับ เพิ่งไฟไหม้นะครับคุณแม่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับคุณพ่อของแดเนียลทิ้งไป จากไปนะครับนานมากแล้วนะครับคุณแม่เป็นแม่ม่ายต้องเลี้ยงดูลูกสองคนคือแดเนียลแล้วก็พี่ชายของเขานะครับขณะที่ ไฟไหม้บ้านนะครับครอบครัวนี้ไม่มีบ้านอยู่นะครับคุณแม่ก็จึงคุณแม่ของแดเนียลและพี่ชายก็ต้องมาพาครอบครัวเนี่ยมาอาศัยอยู่ในร้านอาหารที่ตัวเองทำงานอยู่นะครับตกดึกครับร้านอาหารปิดนะครับ แดเนียลเองไม่รู้จะไปนั่งเรียนที่ไหนครับ จึงมาตั้งเก้าอี้อยู่ข้างทางแบบนี้ครับแล้วก็อาศัยแสงไฟนะครับจากร้านอาหารข้างทางในการที่จะให้ตัวเองได้ มีเวลานะครับทบทวนแบบเรียนแล้วก็ นั่งทำการบ้านของตัวเองนะครับภาพภาพนี้ครับ แน่นอนว่าเป็นไวรัลไปทั่วประเทศฟิลิปปินส์อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมได้เรียนไปตอนต้นครับด้วยเทคโนโลยีที่มันมีประโยชน์อย่างมากในปัจจุบันครับ ความช่วยเหลือต่างๆครับประชาชนชาวฟิลิปปินส์หลังจากได้เห็นภาพนี้ครับ ก็ควานหาว่าภาพนี้เกิดขึ้นที่ไหนแล้วใครกันคือเด็กน้อยคนนี้นะครับแดเนียล คาเบราหลังจากนั้นครับได้รับความช่วยเหลืออย่างท่วมท้นนะครับของผู้คนที่มีน้ำใจทั่วประเทศฟิลิปปินส์นะครับทำให้สุดท้ายเนี่ยแดเนียลก็มีที่อยู่นะครับแล้วก็ได้รับทุนการศึกษานะครับได้เล่าเรียนต่อในชั้นที่สูงขึ้นไปนะครับ ตัวคุณแม่เองแล้วก็ครอบครัวก็ไม่ต้องมานั่งลำบาก อาศัยนอนอยู่ในร้านอาหารที่ตัวเองทำงานอีกแล้วนะครับก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับเทคโนโลยีนั้นมีประโยชน์มากจริงๆนะครับแล้วก็มันทำให้เรื่องราวที่ เป็นเรื่องราวที่ดีๆนะครับ ได้ถูกสื่อสารออกมาและอาจจะกลายเป็นอย่างที่พวกเราเรียกกันว่าไวรัลแต่คำว่าไวรัลนั่นแหละครับมันคือสิ่งที่จะช่วยสร้างให้คนคนหนึ่งนะฮะสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้ ถ้ามีโอกาสครับผมก็คิดว่ามันก็คงเป็นการดีครับที่เราได้มีโอกาสช่วยเหลือคนอื่นบ้างเพราะว่า โดยเฉพาะเรื่องการศึกษานะครับ ความเท่าเทียมแล้วก็การเข้าถึงโอกาสในด้านการศึกษานั้นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับไม่ใช่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับประเทศไทยของเราเองเราก็มีปัญหาเรื่องนี้นะครับไม่ว่าประเทศจะเจริญแค่ไหนก็ตามปัญหานี้ก็ยังคงมีอยู่นะครับแล้วก็ความช่วยเหลือเนี่ย ผมคิดว่านอกจาก เราได้เวลาที่เราได้ช่วยเหลือเด็กๆให้มีโอกาสได้เล่าเรียนในชั้นที่สูงขึ้นแล้วเนี่ยผมว่ามันก็เป็นความภูมิใจของตัวเราเองด้วยนะครับที่จะได้มีโอกาสช่วยเหลือคนอื่นไม่ว่าจะเป็นด้วยกำลังนะครับอาจจะไปสร้างโรงเรียนหรือจะไปช่วยวิธี อะไรก็ตามแต่หรือจะถ้ามีกำลังเงินนะฮะก็บริจาคเงินนะครับหรือให้ทุนการศึกษาแก่เด็ก ทำให้เด็กๆเหล่านี้ครับ เติบโตขึ้นแล้วก็จะได้มีโอกาสนะครับต่างๆมากขึ้นในการที่จะประกอบสัมมาอาชีพเลี้ยงตัวเองหรือแม้กระทั่งไปช่วยท้องถิ่นของตัวเองให้มันพัฒนาขึ้นแล้วก็ลดจำนวนของเด็กที่ ไม่มีโอกาสเข้าถึง การศึกษาขั้นพื้นฐานให้น้อยลงน้อยลงจนสุดท้ายผมก็หวังว่าโลกนี้จะไม่เหลือ เด็กแม้สักคนเดียวนะครับที่จะไม่มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานที่จะไปช่วยให้ชีวิตของตัวเองหรือช่วยให้ท้องถิ่นของตัวเองมันเจริญขึ้นแล้วก็เป็นความยั่งยืนของโลกนี้ได้อย่างแท้จริงนะครับวันนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ จากภาพเล็กๆภาพเดียวของหนุ่มน้อยแดเนียล คาเบราที่นั่งทำการบ้านอยู่ข้างทางผมหวังว่าภาพนี้ครับจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านครับได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือความช่วยเหลือที่ยังรอคอยอยู่อีกมากมายทั้งในประเทศไทยและก็ในโลกนี้ถ้ามีโอกาสลองดูครับ นอกจากจะช่วยให้ เด็กๆได้เติบโตขึ้นอย่างแข็งแรงและช่วยให้ประเทศนี้แข็งแรงได้ด้วยที่สำคัญได้ช่วยตัวคนเองให้มีความภูมิใจด้วยนะครับหนึ่งภาพเล่าเรื่องวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วไว้พบกับหนึ่งภาพเล่าเรื่องในตอนต่อไปจะเป็นภาพอะไรมาติดตามกับผมโทมัส พิชเยนของภักดีขอบคุณครับ
Mission to The MoonPodcast.
ทะยานคิดแบบสตาร์ทอัพทำอย่าง เอส เอ็ม อี มีระบบแบบมหาชน